กดไม่
เร็ว2 1
50 วิ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ Goose Goose Duck อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเพื่อน5คนนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ
น้อยลง
ไปลุยเลย
ได้แล้วเขาได้สองอย่างเอาเริ่มเกมเลยเนาะ
เอาไปดิ
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่ม
ไปต่อ วายวายวายเขาจะมาฆ่าแน่เลยแน่ๆก็มี quest อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องระวังดิกจุยส์
เอ้ยทำ
เราต้องระวังดิกจุยส์เขาดูเหมือนจะฆ่าผม
quest ให้ ใครใครจะฆ่า
ดิกจุยส์
ไปขึ้นยานเล่นกันดีกว่า
ขอดูหน่อยนะว่าอ้าวเพื่อนไม่มีอ๋อเพื่อนมี quest ตรงจุด teleport
เหรอ
ว้ายไม่เป็นไรเดี๋ยวทำ
เอาตายละใครตายโบ
quest เสร็จแล้วเรา teleport ไปได้
ไม่เราต้องไปทำ teleport
ทำ quest แล้วค่อย
เฮ้ย50วิเอง
นั่นแหละ
รีบสิ
quest นี้ทำให้มัน teleport ไปได้
ไปทำ teleport เพื่อนรอเพื่อนรอ
ขอทำนะมันเริ่มที่ยังไงนะ
เออทำ
อ๋ออันนี้
เอ้ยเหลือ30วิเอง
ไปเร็ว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 
โหลผมขอทำ quest ตรงยานก่อนนะ
ไป
ออกไปแล้วเร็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 ว
ข้างล่าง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  โอ้ย29 วิว่ะ
20 กว่าวิ แม็กไป
โอ้ยทำไงอ่ะ
ขัดข้องกำลังปิด
ปิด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 
เปิด
เปิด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 
เย้
เรียบร้อยเย้
โอ้ยทัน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 อยู่
โอ้ยทำ เกือบไหมล่ะ
เกือบ เกือบ
ไม่มันมีที่ไหนอีกเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ห้องไฟฟ้าห้องอะไรวะอันนี้ประกาศ
อ๋อนี่ที่พูด เอ้ยผมไม่อยากพูด
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เป็นช่อง penkung นะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ย
แม็กเป็นไรอ่ะ ขอทำ quest อ่ะ
หายไปไหนหมดอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเดียวดายจังเลย
เห็นไหมช่างกลที่แท้จริง
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ควรมันมา
ไม่มาขนส่งพอดี
เขาเป็นอะไรอ่ะอย่า แถวเนี้ย
เดต้า
ตรงนี้ลูก
ทุกคนผมปูให้ต้ากับแม็กได้นะผมอยู่ด้วยกัน
ได้เพื่อนบริสุทธิ์มาก ไอ้ไม่ต้อง
มา
ขอพูดไปต้อง
มีขี่คนเลย
อุ้ยวันนี้มีคนอยู่
พูดไม่ได้แล้ว
สัญญาณขาดว่ะ
ได้คุณพูดได้
ทำ quest ละใครก็ได้ไปทำ quest กับเพื่อนคนหนึ่ง
งั้นทำ quest ตรงนี้ก่อนได้ไหมอ่ะแม็กมาอยู่กับเพื่อน
ไปกันเป็นกลุ่มดีกว่าฆาตกรฆ่าไม่ได้ชัวร์
ใครได้ส่งยานออกไปได้ไหม
ว้าย quest ตรงไหน
ไหนอะที่นี่เหรอ
ทำตรงไหน
นี่ทาง
มันอยู่ตรงไหน ทำตรงไหน
ทำไงอะลากไงอะ
อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องลากให้มันไปถึงเส้นชัย
ลากง่าย
ไม่ได้ไม่ได้
โหลากยากเอ้ยเพื่อนได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
ลาก มันลากยากอ่ะ
อ๋อ
อะไร
เย้ชนะแล้ว
ได้ไงอ่ะ
ชนะแล้ว
เอาแม็กเป็นเหรอเนี่ยโว้
ตาโบ
ย
ต้องตาโบย
แม็กไม่
ชนะเลยอ่ะแป๊บเดียว
เพื่อนอยากชนะด้วยการซาโบอย่างเดียว
ไม่ผมมาชนะเพราะว่าผมแพ้เชื้อ
เจริญ ไม่น่าอยู่ใกล้พบแต่เริ่มเลย
ไม่ได้เล่นตั้งนานอ่ะเนี่ยเหรียญแค่นิดเดียว
มันไม่ได้มัน
ไปครับ โอ้โห ของดีก็มา ของดีมากต้าเป็นอะไรอ่ะ
ไปละ
ต้าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นผู้บริสุทธิ์
อะไรนะ
แคนาเดียน
เพื่อนเป็น bird watcher เพื่อนเป็น bird watcher เพื่อนสามารถมองทะลุกำแพงได้เฮ้ยผมมี quest อันนี้อ่ะ
เฮ้ยช่วยทำ quest นี้หน่อยได้ไหมอ่ะเพื่อนทำ quest ไม่เป็น
อ๋อเพื่อนทำให้ทำแล้ว
คุณอย่ามานะ
เพื่อนกำลังทำ
อย่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พวกโง่พูดอะไร พวกโง่พูดอะไร
ไป ปุ๊บ
ไป
ผมจะมองทะลุกำแพงแล้วนะตอนนี้
เฮ้ยเราทำ quest ตรงนี้ก่อนนะ
ผมจะดูบอท อุ้ยเขย่าเขย่าเขย่า
อย่าฆ่าเพื่อนนะอย่า
เขย่าเขย่าเขย่าโอเคอาหารปลาออกมาแล้ว
ก็เขย่าเรียบร้อย
ผมจะมองทะลุกำแพงอ้าวทำไมดูไม่ได้แล้วอะ ไป วายลิจุยยา ตาย ตายเลยอะ เขาเป็นเหรอ หรือว่าเป็นคนอื่น โหสาได้ใช้พลังแค่ครั้งเดียวแล้วโดนฆ่าเลย เขาจะพยายามจะฆ่าผมออกอากาศครับ อ้าว เวทอะไรโอ้ตบแมลง ปึ๊บ ตึมตึม1 2 3 4 5อุ้ย 5 5ต้องตบ5ตัว เอาไม่ใช่10สิ และ10ครบ แล้วศพเรา ทำภารกิจต่อ เราต้องรีบช่วยเพื่อนครับเราเป็นคนดีแล้วโอ้โห โอเค quest ต่อไป Quest นี้ อันนี้ น่าจะอันนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโลก โอเค ตอนนี้ภารกิจเราหมดแล้วนะครับเหลือแค่ ดูไว้อย่างเดียวว่าใครทำอะไร
อะไร
อ้าว
โอ้ต้าเป็น Canadian จริง
ทำภารกิจให้เสร็จ
ภารกิจนี้เสร็จ
ด้วย
เอาต้องฆ่าเหยี่ยวเหรอ
อีโยมาซาโบ
ใคร
อุ้ยเขาเป็นเหยี่ยวโอ้โหหรือฆ่าเหยี่ยว ฆาตกรอยู่ไหน
เทีย
อ๋อฆาตกรตายแล้ว แล้วแม็กเป็นอะไร
กดไม่ได้ด้ว
ทำ quest
แม็กเป็นนายอำเภอแม็กไปฆ่าวินเลยฆ่าวินเลย โอ้แพ้ชัวร์ครับ
กดไม่
แล้ว2 1 เอือแพ้
หนึ่งวิ โอ้โห
โอ้โห
เหี่ยวชนะเหี่ยวมัน report เลย
ก็วินเป็นวินมันมาฆ่าเพื่อน ก็สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับคลิปสั้นๆเนาะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ